การใส่เพลทจัดฟันในชีวิตประจำวัน ควรใส่ตอนไหนเมื่อไหร่ที่ถอดได้ เพลทจัดฟันเป็นอุปกรณ์ที่มีลักษณะเหมือนรีเทนเนอร์แบบสามารถถอดเข้าถอดออกได้ โดยส่วนใหญ่จะต้องใส่เพลททุกวันและตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นตอนนอน ตอนออกไปทำงาน ไปเรียน รวมถึงที่รับประทานอาหาร ยกเว้นตอนแปรงฟัน ทำความสะอาดช่องปาก โดยการที่ใส่เพลทเป็นประจำนั้น เพื่อให้ร่างกายเกิดความเคยชินกับตำแหน่งใหม่ของฟัน ซึ่งทันตแพทย์จะเป็นผู้ประเมินพิจารณาว่า เพลทจัดฟันสามารถถอดออกได้ตอนไหน ทั้งนี้ในช่วงแรกของการใส่เพลทอาจจะเกิดความไม่คุ้นชิน แต่ต้องสวมใส่ตามคำแนะนำของทันตแพทย์ อย่างเคร่งครัด เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีในช่วงหลังถอดเพลทออก นอกจากนี้บางคนอาจต้องใส่เพลทจัดฟันร่วมกับการจัดฟันแบบอื่นด้วย เพื่อรักษาและแก้ไขปัญหาสุขภาพในช่องปาก ข้อดีหรือข้อสังเกตของเพลทจัดฟัน ข้อดี หนึ่ง เพลทจัดฟันสามารถถอดได้ สอง ดูแลทำความสะอาดได้สะดวก สาม แก้ไขความผิดปกติของโครงสร้างขากรรไกรเบื้องต้น สี่ รูปหน้าและการสบฟันมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น และ ห้า ลดความเสี่ยงที่ต้องผ่าตัดขากรรไกรในอนาคต ข้อดีหรือข้อสังเกตของการใส่เพลทจัดฟัน ข้อสังเกต หนึ่ง ควรทำตั้งแต่อายุยังน้อย สอง รู้สึกระคายเคืองหรือไม่สบายปาก สาม เนื่องจากเป็นเครื่องมือแบบถอดได้ อาจลืมใส่กลับ ทำหายได้โดยเฉพาะเด็กๆ วิธีดูแลทำความสะอาดเพลทจัดฟัน เนื่องจากเพลทจัดฟันเป็นอุปกรณ์ที่ต้องอยู่ภายในช่องปากตลอดเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นจึงควรดูแลและทำความสะอาดเพลทจัดฟันอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้การเพลทจัดฟันได้ผลที่ดี และป้องกันสิ่งสกปรกและแบคทีเรีย รวมถึงกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่อาจสะสมในช่องปากได้ ซึ่งวิธีทำความสะอาดเพลทจัดฟันมีดังนี้ วิธีดูแลทำความสะอาดเพลทจัดฟัน หนึ่ง ทำความสะอาดทุกครั้งหลังรับประทานอาหาร สอง ใช้เม็ดฟู่เพื่อฆ่าเชื้อโรค สาม เมื่อถอดออกควรเก็บไว้ในกล่องทันที เพื่อป้องกันสิ่งสกปรก และ สี่ ทำความสะอาดเพลทด้วยการจับเพลทด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้น ไม่ควรวางเพลทในอุ้งมือและใช้แปรงถูทำความสะอาด เพราะอาจจะใช้แรงมือบีบจนทำให้เพลทแตกหักได้